สวัสดีค่ะ พบกับออมในช่วง Q and A by TT Group ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดเกี่ยวกับโปรเจคเตอร์ Bi LED กัน ซึ่งในปัจจุบันนะคะโปรเจคเตอร์ Bi LED เป็นนวัตกรรมใหม่ที่มีข้อดีมากกว่าโปรเจคเตอร์ระบบอื่นๆค่ะ โคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Bi LED จะทำหน้าที่คล้ายกับโปรเจคเตอร์ซีนอน แต่อุปกรณ์จะน้อยกว่า เพื่อความสะดวกในการติดตั้ง กินกระแสไฟน้อยกว่า แต่จะให้ความสว่างและความเข้มของแสงที่มากกว่า ความร้อนจะน้อยเมื่อเปรียบเทียบกับประเภทอื่นๆ ซึ่งโปรเจคเตอร์ Bi LED เป็นนวัตกรรมใหม่ที่เข้ามาช่วยเพิ่มความสว่างของไฟหน้ารถยนต์ให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น โดยการให้ความสว่างมาจากชิป แอล อี ดี ที่อยู่ภายในลูกแก้วโปรเจคเตอร์ จึงทำให้แสงที่ผ่านออกมาจากลูกแก้ว สว่างคมชัด ไม่ฟุ้ง ทั้งนี้ทั้งนั้นควรเลือกอุณหภูมิของแสงที่ไม่เกิน หกพัน เค เพื่อให้ใช้งานได้จริง เหมาะกับทุกสภาพถนนอีกด้วยค่ะ ในการติดตั้งสามารถรองรับได้กับรถทุกคัน รองรับระบบรถยุโรป อายุการใช้งานเฉลี่ยจะอยู่ที่ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น ชั่วโมง ซึ่งมีอายุการใช้งานมากกว่าโปรเจคเตอร์ซีนอนนั่นเองค่ะ สำหรับใครนะคะที่ต้องการติดตั้งแนะนำให้เลือกร้านที่มีความชำนาญเฉพาะทาง และมีอุปกรณ์ติดตั้งไฟที่ชัดเจน และทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลของโปรเจคเตอร์ Bi LED นั่นเองค่ะ สำหรับใครนะคะที่มีคำถามสามารถสอบถามมาได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลย ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ